พี่น้องทักทายสบายดี FC สุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้มาลองซื้อมองปลาซิวมาพี่น้องเอ้ยก็เลย เพราะว่ามีปลาซิวในหนองนี่มันหลายหั่นนะก็เลยซื้อมาใส่เอาปลาซิวว่าซะ ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยใส่ ได้ประมาณอัน10-20นาทีแหละ ถือกล้ำแหละถือกล้ำมันก็หลายมันเด้ บ่เราก็ไปกู้เลยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมันสิหลายส่ำใด แค่เสือก็เนาะเว้ย
ซื้อใหม่บ่มองอะ เออเฮ้ย
ว้า
ป้า <laughs> อ้าวสมาได้แท้เฮ้ย
ว้า
มันตัวใหญ่ไป
มันหลายโพดนะ
อีสัตว์นั่นที่หมอนี่ สัตว์มันก็คูลงตัว
มันหลายโพดก็เลย เห็นมองปลาซิวก็ได้เกี่ยว มาใส่เอามันซะ
ป้าโธ่เฮ็ดสมจอบเนาะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
อ๋อ โอ้นี่
อืม
ได้แต่ได้ว่ะ เต็มหม้อนั่นเนาะ
อืม
ตัวใหญ่อะไร อะไร วันนี้มีลูกปลานะเว้ย
มีบ่ปากนำมา
ไหน
มีบ่ปากนำกว่า
บ่นะเหี้ยนะเว้ย
ปลาปากมันใหญ่เด้อ ลูกมันน่ะ
เออมันใหญ่ปะละ
อืม
บาท
<laughs> เท่าไรซื้อหม้องอะ
ฮะ
เท่าไรซื้อหม้องอะ
เท่าไหร่60 พัน
คุ้มค่าเนาะ
เกินปุยมุ้ย
ป้าบ่
ทำสิโปด
แม่นสั้นออกมันก็เหี่ยวออกเลยเนาะเอ้ยบ่
ฮะ
สั้นออกเอาก็ได้ติ
ตัวกับบ่เหี้ย
คุ้มค่าเนาะซื้อหม้อง60,000เนาะ
มองเบียดนะนี่ อันมองไปซิวอยู่นะครับไม่ได้ห้ามไปใจยีน้อง เอาไปไล่หันปลาซิวนี่ทำสิเอาทำว่าก่อยนะ
อืม
อยู่น้องอยู่ยัง เอาใส่แล้วเขาก็ไล่อย่างรู้
ว่า เฉพาะว่าเขาได้ปลาแดกญ้อนเด้อก็ใส่หม้องปลาซิวเนาะ
อืม โอ้ ปลายังวะ รับสาดเลย บนห้องได้ ใส่อีกเทื่อหนึ่งพอดีเบิร์ดปลาซิวนั่น ห่วง คูน้ำก็มี
แถวเบื้องนั้นบ่ถือเนาะถือแต่เบื้องนี้เนาะ
เออ สั่งมันหลายหลายเว้ย
ไปซักมันยังไง
จักมันออกแม่แพร่ลูกมาใส่ ให้น้อง
คุ้มค่าอยู่มาดิ
เกินปุยมุย ปลาเอียงมาตัว ปลากินหยาบ่วะตัวใหญ่ บีบขี้แล้วก็อ๋อเนาะ
อืม ก็สิว่ากันแยง
อู
เฮ็ดสมประจองมานะเฮ้ย
แจ่ว ตับแจ่วทำไมสม
ไปถือปลาใหญ่ได้เนาะ
<laughs> ย่อบ่ขึ้นเนาะแต่นี่ก็ยังเป็นโลแล้วนี่ อ๋อจ้ะ โอ้ อันตราย อดจังได๋ได้บ่ หลายเกินเว้ย
ถือคักถือแน่เนาะ
ฟักแขน
หนักปานนั้นบ่
มัดไว้ก่อน
หน้าไป หน้าไปเปิดน้ำเหลือง
ใช่ ตัดภาพมาเฮือนพี่น้องให้แม่น้ำพริกเป็นจัดการปลดเนาะ ปลดมานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้อง
<laughs> สบายดีพ่อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ผ่าเบิดมือเบิดอันนี้
ยังบ่ทันแล้วอยู่
ก็สิเอาไปอู้ก็บ่เป็นตากินดอกพี่น้องปลดออกนี่มันก็หมุนเบิดละ
พอปลาซิวมันอันนี้นะมันอยู่ในหนอง
โตบ่ใสเนาะ
แล้วมันกินหัวอาหาร
ปลดออกก็หมุนหมด
ปลาซิวกินหัวอาหาร
แต่เป็นตัวผู้ก็บ่ได้เอาดอกแนวนี้
ยุ่งที่สิยอง
<laughs>
ถือหลายโพด คันว่าเอาปลาแดกเนาะใช่เอาเห็ดปลาแดกเนาะ เห็ดปลาแดกก็ได้เฮ้ย
เออ ปลาแดกปลาซิวเนาะแต่ว่าบ่ทนก็สิปลด
นี่พี่น้อง ปลดเรียบร้อยว่าแล้วโอ้ได้เป็นถ้วยอยู่ได้พี่น้องนี่ดูดิ มองหัวหนึ่งเนาะ ได้เป็นถ้วย นี่ว่ามันแบบว่าปลดแบบฝ่าๆเอาแน่ขี่มันขี้เดะหัวขาดก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ประมาณถ้วยหนึ่งถ้วยปลายหูจ้ะ
มันขำเนี่ยได้กล่อง
เห็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย
เทศปลาแดกเด้ออันนี้
ลองเห็ดปลาแดก
ตืมใส่กับตัวนี้เนาะไอ้ปลาแดกที่เทศไว้พี่น้อง
เป็นปลาแดกเก่าเห็ดใบบางหันบาง
ได้ปลาน้อยหนึ่งบางพ้นตก
ปลานี่แหละบางคนตกบางอย่างปลาใส่หม้องเนาะ
ประมาณ2ถ้วย
ประมาณ2ถ้วยนะ2ถ้วย
2ถ้วยค่ะเลย
2ถ้วย
เพราะว่าเราต้องพองเลยพี่น้องเราจังใส่เกลืออีกอย่างถือ ประมาณถ้วยหนึง เฮ็ดครั้งแรกได้นี่ดิ ครั้งแรกก็ได้อีดอกมันบ่เน่าแล้วพี่น้องมัน แดงสีงามอยู่
ปลาแดกปลาซิวพี่น้องแซ่บนะ
ปลาแดกก็ได้อยู่เนาะค่ะ อยากเฮ็ดบ่
ใช่ปลาแดกเบิดเลยได้ปลาแดกกินหมดเลย
เดี๋ยวให้เดียวเนาะ
เอาละ
เพราะมัน3ถ้วยต่อถ้วยหนึ่งเนาะ3ถ้วยต่อถ้วยหนึ่งอันนี้พอเลยนะ3แล้วก็เอาห้ำใส่พี่น้อง พอซ้ำบ่ได้มีหยังเนาะวิธีเฮ็ดปลาแดกก็ได้ เฮ็ดกับฝืนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใส่ห้ำลายโถ
ปลาร้าปลาซิวปลาแดกปลาแดก
ตัวงามๆพี่น้องเฮาสิบ่คัดมันเนาะเพราะว่าเฮาอยากได้ตัวปลามันหั้นนะ
เห็ดปลาแดกเนี่ยนี่ขายก็จะมีคนซื้ออยู่
<laughs> นี่นะเฮ้ยคนบ่มีกินเนาะ
ส่วนมากเห็นเขาเห็นแต่ปลาแดกนะพี่น้องปลาแดกแบบสำเร็จรูปนะ เอาใส่เลยเว้ย
ยังนะเพิ่มน้ำก็ติ
ใส่หนักมั้ย
เพิ่มน้ำมันน่ะสิมี
มันถ่วมได้นะ
เอาสิใส่ปนกันตัวนี้เลย
ตัวนี้เห็ดได้แล้วว่าอาทิตย์หนึ่งหรือ2
อันนี้คือตัวเก่าพี่น้อง
อาทิตย์
ตัวมัน
แล้วประมาณเป็นเดือนเนาะประมาณเดือนหนึ่ง
เป็นเดือนปุ่นแน่
2-3 อาทิตย์
มันงามอยู่ ก็สิเทใส่เด็ก ปนกันเลยเนาะบ่เป็นหยังดอก อันนี้ผักกาดถือ นี่ คันผู้ได้มักน้ำได้กับเพิ่มน้ำอีกก็ได้ สูตรข่อยเอง <laughs> แล้วพี่น้องบ่มีหยังหลายเนาะ วิธีเฮ็ดปลาแดกเนาะโดย
หายังหนู
เอียง จะเฮ็ดหยัง
ไปใช้
เนี่ยคือ เอ้า
เอาละพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องจะได้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจมาดอนเด้อพบกัน
เอาพามันไปแม่เบิ่ง
EP หน้าพุ่นแหละ